เมื่อวานพลอยไปคาเฟ่มาแล้วก็มาสะดุดกับร้านไก่คุณลุงนะคะ ก็เลยแวะกินสักหน่อย คือพลอยชอบไก่อย่างนี้อยู่แล้วอะเขาเรียกว่าไก่แดงหรือไก่ส้ม แต่ว่ามันสีส้มอะก็เลยเรียกไก่ส้ม แต่เห็นคนอื่นเขาบอกว่าไก่แดงอะไก่แดงก็แดง ลืมถามเลยอะว่าหมักยังไงถึงเป็นสีแบบนี้ไม่รู้เขาใช้อะไรหมักนะคะ
ขายดีเลย
ก็ยืนเมาส์กับคุณลุงแฟดเลยแล้วก็ยืนกินไปด้วยได้บรรยากาศ
เดี๋ยวลูกสาวห้องส่วนตัวก็ได้สัก อืม
แล้วเมื่อวานคืออากาศเย็นมากฟินสุดๆ ไก่คุณลุงคืออร่อยมากหอมมากแล้วก็เนื้อเยอะด้วยนะคะ คุณลุงบอกว่าเขาอะ
ลูกสาวหนึ่งก็ตัวเท่านี้แหละเออเขาพักไปเรียน
ขายอยู่ 2 รอบแบบออกมาแล้วตอนเช้ารอบนึงแล้วก็กลับเข้าไปแล้วก็ออก
อยู่ไหนคะ
นี้ทำงานอยู่ที่ซอย 112 นะ
มาอีกรอบนึงคือวันหนึ่งขายประมาณ 2 รอบอะไรเงี้ยอยู่แถวแถว
อ๋ออยู่กรุงเทพอยู่ที่เดียวกันไหมคะ
อยู่ที่เดียวกันเนี่ย
ประดิษฐ์มนูธรรมซอย 9 นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ
หรือว่าลาดพร้าว 73
25
อ๋อเด็กกว่าหนู
71 ประมาณนี้แหละคุณลุงน่ารักมากกินไปด้วยเมาไปด้วยนะคะ
นะ ดูหน้าตาแล้วเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้
เพราะว่าตอนที่พลอยไปถึงอะเนื้อไก่มันหมดแล้วเขาก็เลยปิ้งใหม่อยู่ก็เลยรอกินแล้วก็บังเอิญเจอน้องคนนึงนะคะหรือพี่ไม่รู้เขามาซื้อ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอ้าเข้ากล้องแล้วเนี่ย
อ้าวใช่เหรอ
แล้วเขาจำได้ก็เลยแบบถ่ายรูปด้วยกันเป็นหนึ่งกลุ่มใครผ่านไปผ่านมานะคะ
ได้ได้ ค่ะ
ก็แวะมากินไก่ร้านคุณลุงได้นะคะ ก็พลอยไปถึงประมาณแบบ 11 โมงอะยังมีอยู่ ถ้าหลังเที่ยงน่าจะหมดแหละ